ราคายางวันนี้ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับขึ้นจากเมื่อวานนะคะ จะขึ้นกี่บาทไปรับชมรับฟังกันเลย ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย ที่แอดมินหยิบมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบ น้ำยางสดหน้าหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคากิโลกรัมละ สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ปรับขึ้นจากเมื่อวานสิบสตางค์นะ เมื่อวานวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกห้า ราคาอยู่ที่ สี่สิบหก บาท เก้าสิบ สตางค์ สรุปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ราคาประจำวันนี้ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า ปรับขึ้น สิบ สตางค์ค่ะ ถัดมาเรามาดูราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์กิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ห้าสิบสอง บาท เจ็ดสิบ สตางค์กิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบสาม บาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยทุกท่านไปแล้วจ้า บ๊ายบาย